ครับใครที่ติดตามสุดทางรักนะครับในวันนี้นำท่านมาพบกับ หลิวกงครับ 920E ครับ ขุดลอกสระเก่าครับ ซึ่งสระลูกนี้แต่ก่อน ฮิตาชิ ZX 200 รุ่นหนึ่งมาขุดไว้ครับ มีมาหลายปีแล้ว นี่ตื้นเขินครับขุดลอกใหม่ให้มันลึก เท่าเดิมครับ ใบแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับ boom arm เสริม 3 แฉกครับ กระบอกดำครับ เหมือนแคทเลยครับ สีเข้มเหมือนแคทเลยครับ หัวเก่งจะคล้ายๆโคมุสุรุ่น 8 นะครับ เครื่องเป็นเครื่องยนต์ คัมมินนะครับ เครื่องตัวเดียวโคมุสุรุ่น 7 ครับ ฝาครอบวาล์วแยกครับ ฝาใครฝามันครับ ปั๊มคาวาซากิ K3V ครับ โดยอาจารย์เสน่ห์ครับ อาจารย์เสน่ห์เป็นโชเฟอร์ขับนะครับ มือดีของอบจ.อุทัยธานีครับ แต่เกษียณไปแล้วครับ ก็มารับจ็อบ เป็นมือปืน หรือขับประจำก็ไม่รู้ครับ กับหนุ่มจากจีนครับ หลิวกงครับ เสียงดูดอากาศนี่เหมือนโคมัสุเป๊ะเลยครับ กองแก้ว เดินไปไหนไม่รู้ ยืดเติมน้ำมันก็ไม่รู้